ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดกระแสดราม่าจนได้นะครับสำหรับน้องอะอายลูกพ่อนกครับทุกคนที่มีชาวเน็ตนะครับไปคอมเมนต์ครับทุกคนบอกว่าเลียนแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือเปล่า แล้วก็เจอดราม่าค่อนข้างที่จะเยอะเช่นเดียวกันเลยนะครับสำหรับน้องอาอายลูกพ่อนกเนาะบ้างก็บอกว่ารวยไม่จริงนะครับบ้างก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อแม่เนี่ยก็กลับมาคืนดีกัน เพราะว่าลูกเนี่ยเริ่มจะดังแล้ว แล้วทุกคนเรียกได้ว่าเจอดราม่าค่อนข้างที่จะหลายเรื่องเช่นเดียวกันสำหรับน้องอาอายครับทุกคนเนาะเสียงวิหค เรียกได้ว่านะครับทุกคนสำหรับดราม่านี้น้องอุ้มอิ่มข่าวกระแสตอนแรกเนี่ยกะจะไม่พูดถึงแล้วนะทุกคนแต่นะครับทุกคนแต่มันก็จะมีบางคนเนาะไปพาดพิงบอกว่าคนที่ไปคอมเมนต์บอกว่าเลียนแบบน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือเปล่าที่ไปคอมเมนต์แบบนั้นนะทุกคน ซึ่งนะครับทุกคนต้องปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะว่า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกหมายถึงว่าคนที่แบบว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ติดตามน้องเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้เนาะว่า เอฟ ซี น้องค่อนข้างที่จะเยอะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วจะบอกว่าอ่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือน้องไม่รู้เรื่องอะไรหรอกครับทุกคนน้องไม่รู้เรื่องน้องก็อยู่ของน้องไปและน้องก็มีน้ำใจนะครับมาแชร์นะครับคลิปของน้องอาอายด้วยเรียกได้ว่าเหมือนกับว่าเอ็นดูน้องด้วยครับทุกคนส่วนในเรื่องของ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเราต้องขอแยกแบบนี้ก่อนนะครับว่าหนึ่งเลย เอฟ ซี ของน้องเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่ไปคอมเมนต์แบบนั้นแน่นอนนะครับ เอฟ ซี จริงๆของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะไปคอมเมนต์ในในทำนองที่น่ารักนะครับแต่นะทุกคนแต่ถามว่า เอฟ ซี ที่ไปคอมเมนต์แบบนั้นเนี่ยถามว่าเป็น เอฟ ซี น้องไหมเรามองว่าก็อาจจะเป็น เอฟ ซี น้องเหมือนกันแต่จะเป็นคนที่คลั่งรักมากๆคือ เอฟ ซี น้องต้องบอกได้ว่าควบคุมไม่ได้เพราะว่าเยอะจริงๆนะครับมันก็จะมีโอ้โหทุกคนหลายพ่อพันแม่เนาะซึ่งหลายคนก็รักน้องมากๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอุ้ยอิ่มข่าวกระแสอยากให้แยกนะครับแยกแบบ เอฟ ซี แบบอ่าที่คลั่งรักกับไม่คลั่งรักนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มมองว่ามันจะมีแบบอ่าหลายมุมหลายรูปแบบเนาะที่ตีความกันไปนะครับในส่วนของอ่าของ เอฟ ซี ที่ไปคอมเมนต์แบบนั้นนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่าให้ปล่อยผ่านดีกว่าครับทุกคนเนาะให้ปล่อยผ่านแล้วก็มองในเรื่องของ มองในเรื่องของความเป็นจริงว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตอนนี้กระแสของน้องมาแรงจริงๆแล้วพอทีเนี้ย บอสนกนะครับได้รับน้องอาอายเข้ามาเนี่ยอุ้มคิดว่านะครับบอสนกเสียงวิหคเนี่ยต้องเตรียมรับมือกับคอมเมนต์แบบนี้ไว้อยู่แล้วนะทุกคนเพราะเรื่องราวเนี่ยมันก็อาจจะแบบคล้ายคลึงหรือว่าในรูปแบบการนำเสนอเนี่ยมันก็อาจจะคล้ายๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะทุกคนคือมันปฏิเสธไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับที่ก็ไปคอมเมนต์แบบนั้นอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็เข้าใจนะครับแล้วก็เข้าใจบอสนกด้วยที่ปลุกปั้นน้องอาอายขึ้นมามันก็อาจจะแบบในเหมือนกับมันต่างบริบทกันอยู่แล้วแต่การนำเสนอเนี่ยมันอาจจะคล้ายๆกันนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะในโพสต์นี้เนี่ยก็ใน วิดีโอนี้เนี่ยก็ไม่อยากให้เอาไปเปรียบเทียบกันนะครับซึ่งน้องอาอายเขาก็มีมุมน่ารักน่ารักแบบของเขาอ่ะเขาก็มีความสามารถที่เป็นเขาส่วนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้ก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยเป็นแบบว่าโอ้โหดังแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ดังในชนิดที่แบบว่าคนรู้จักน้องเนี่ยทั่วประเทศกันแล้วส่วนน้องอาอายเนาะเขาก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นไอดอลก็อยากเป็นแบบอยากอ่าเขาบอกว่าไม่ได้เลียนแบบนะครับก็คือเป็นในแนวของการเป็นไอดอลเนาะใครก็อยากประสบความสำเร็จเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะฉะนั้นแล้วเนาะอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็อยากให้แฟนคลับแบบแยกแยะแล้วก็อ่ามองในเรื่องของมองในเรื่องของการเป็นไอดอลมากกว่าครับทุกคนแต่คอมเมนต์ที่ไปคอมเมนต์แบบนั้นเนาะก็ถือว่าเข้าใจเนาะทุกคนเราเข้าใจแฟนคลับที่คลั่งรักน้องที่แบบคอยปกป้องน้องต่างๆอันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเข้าใจมากๆแต่แฟนคลับอีกบางส่วนก็คือน่ารักมากๆก็คือเข้าไปชื่นชมน้องทั้งอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องอาอายนะทุกคนก็คือต่างคนก็คือต่างไปแบบชื่นชมทั้งสองคนเนาะซึ่งน้องเขาก็มีสตอรี่ชีวิตที่น่าสงสารเหมือนกันอย่างอาอายเนี่ยเขาก็แบบพ่อแม่แยกทางแยกทางกันแล้วก็อยากมีความใฝ่ฝันเนาะอยากเป็นนางเอกหมอลำนั่นเองครับทุกคนซึ่งตอนนี้พ่อนกก็กำลังปลุกปั้นน้องแล้วก็ กระแสของน้องก็กำลังมาดีเลยสำหรับน้องอาอายนะครับทุกคนเนาะไม่อยากให้เอาไปเปรียบเทียบกันซึ่งของพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ถือว่าน้องเนี่ยดังมากๆแล้วแล้วก็คนรู้จักทั่วประเทศแล้วแล้วก็ผลงานตอนนี้ก็คือแบบโอ้โหกำลังกลายเป็นกระแสกำลังกลายเป็นแบบคนให้ความสนใจหนักมากสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการคอมเมนต์บางทีเนี่ยเราไปคอมเมนต์อ่าอุ้มข่าวกระแสก็อยากให้เราแบบชั่งใจเหมือนกันในการที่ไปคอมเมนต์แบบนั้นว่าลอกเลียนแบบหรืออะไรเนาะเพราะฉะนั้นเราเราดูอยู่ห่างๆแล้วก็คอมเมนต์ในทางที่อ่าสร้างสรรค์แล้วก็เชิงบวกดีกว่านะครับสำหรับคนที่ไปคอมเมนต์ในในเชิงแบบนั้นครับทุกคนก็สำหรับอาอายเนาะในส่วนตัวของพี่วิมข่าวกระแสเองไม่ได้มองว่าน้องเลียนแบบแต่นะครับแต่นะครับคือเขาเรียกว่าอะไรนะคือตอนนี้คือคนแบบเขากำลังแบบเสพในเรื่องของศิลปินที่มีสตอรี่ที่น่าสงสารนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่าตลาดต้องการแบบนั้นแล้วก็คิดว่าบอสนกเนี่ยก็เตรียมแล้วแหละเตรียมรับมือกับเตรียมรับมือกับคอมเมนต์เหล่านี้เตรียมรับมือกับ อะไรแบบนี้นะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็ คิดว่าบอสนกเนาะหนักแน่นอยู่แล้วแหละนะทุกคนในการดำเนินต่อไปนะทุกคนในการดำเนินชีวิตในการดำเนินวงของตัวเองต่อไปนะทุกคนก็ส่งกำลังใจไปให้ทุกๆฝ่ายด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสน้อยเห็นหลายช่องทางเลยได้มีการโพสต์เกี่ยวกับดราม่าพวกนี้นะครับตอนแรกกะจะไม่ได้เอามาพูดแล้วแต่ว่าอ่ามันก็มีในเรื่องของการเกี่ยวข้องกับอ่า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนแยกแยะว่า เอฟ ซี เนี่ยของน้องเนี่ยมีทั่วประเทศจริงๆแล้วก็ควบคุมไม่ได้เนาะอ่า เอฟ ซี บางท่านก็เข้าใจ เอฟ ซี บางท่านก็ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นแล้วน้องเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เลยไม่อยากให้ไปพาดพิงถึงน้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี น้องก็ยืนยันคำเดิมเนาะว่า เอฟ ซี น้องควบคุมไม่ได้แล้วก็มันทั่วประเทศจริงๆครับทุกคนเนาะคนรักน้องอ่ามีหลายเลเวลนะครับบางคนอาจจะรักแล้วก็เข้าใจอุ๋งอิ๋งบางคนอาจจะรักแล้วก็หวงแหนอุ๋งอิ๋งบางคนอาจจะรักถึงขั้นที่แบบว่าคลั่งรักไม่อยากให้ใครมาเลียนแบบน้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันมีหลายเลเวลแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะ ไม่อยากให้ตอบโต้ทุกคนปล่อยผ่านดีกว่าสำหรับคอมเมนต์แบบนั้นนะครับทุกคนแล้วก็ติดตามผลงานของน้องต่อไปไม่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองหรือน้องอาอายเองนะครับถือได้ว่าทั้งสองคนเนาะก็ได้มาชูวงให้กับเสียงวิหคแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับทุกคนซึ่งอุ๋งอิ๋งตอนนี้ก็คือมีผลงานที่โดดเด่นมากๆแล้วก็คิดว่านะก็มีคนมีคนแบบเขาเรียกว่าอะไรหาตัวจับยากนะตอนนี้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็ อยากให้ทุกคนเนาะแยก ไม่อยากให้เอาไปเปรียบเทียบกันนั่นแหละครับทุกคนอ่ะวันนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วคือพูดวกไปวนมาอยู่ในเรื่องของ เอฟ ซี เนาะทุกคนก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนั่นแหละครับว่าอ่า เอฟ ซี เนี่ยนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอฟ ซี ทางฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะครับส่วนมากเลยนะครับที่มาคอมเมนต์ช่องอุ้มข่าวกระแสก็คือรักกันนะอ่า เอฟ ซี น้องอาอายก็มาคอมเมนต์ในช่องอุ้มอิม เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งก็มาให้กำลังใจน้องอาอายแล้วก็ให้เดินทางแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเดินตามพี่อุ๋งอิ๋งเนาะให้ประสบความสำเร็จนั่นเองครับทุกคนพี่อุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นไอดอลเป็นเยาวชนที่เป็นตัวอย่างให้ใครหลายๆคนได้มีความฝันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนที่ไปเม้นแบบนั้นก็คือใจกว้างนะครับใจกว้างไว้ก่อนนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเนาะก็ก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ส่วนอุ้มอิ่มวันนี้พูดผิดประการใดก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็คือได้ได้ข้อมูลมาหลายช่องเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่บ่าวโจ้ดีไซน์เองที่นำเสนอเรื่องนี้เราก็ได้เข้าไปฟังนะครับแล้วก็พี่เขาก็พูดดีเลยทีเดียวนะครับก็อยากให้ทุกคนเนาะเข้าใจในบริบทที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยกันแล้วกันเนาะตลาดคือเขากำลังแบบต้องการแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจในความแบบสตอรี่ที่มันแบบอ่าเป็นเด็กนะครับที่ศิลปินเด็กเพราะฉะนั้นแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้บอสนกแล้วก็ทั้งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสนับสนุนอุ้มอิ้มได้โดยนานะครับรักทุกคนนะครับ